พาวี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินย่างเนื้อพี่น้องเอ้ย เนื้อลอกออกจากซี่โครง ย่างฮ้อนๆ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ น้ำต้มขี้เพี้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> หม่องใส่ชุด <laughs> ผักแก้มตาเบียนพี่น้องเอ้ย สารพัดผักสวนแม่เฒ่า เก็บมาทีแรกก็สดอยู่ดอก ถ้าซี้นสุกเหี่ยวเบิด โอ้ย กลับมาอีกแล้วครับ มันเป็นภาพลวงตาเลยพี่น้องว่าหั่น <laughs> หมุนจักหน่อยด้วย เออล่ะ มาพี่น้องมา บ่ต้องเว้าหลาย สำหรับบ่าวเหิน ยัด นี่ ทีเด็ดอยู่นี่พี่น้อง ของแท้นี่ <laughs> ฝาปิดเหล้าพี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่าลาวเฮ็ดให้ ตั้งใจขนาดนี้ ให้ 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 ภาษาจีนบ่ได้สิค่อย ใส่แก้ว แก้วมันไม่หอนะ เดี๋ยวให้เราไปใส่เสียกระต้องให้ก่อนพี่น้องเอ้ย อันนี้ถ้าได้สมบูรณ์แบบปานใด นี่ ใส่แบนซะก่อน กรึบพอดีเลยเด้พี่น้องเด้ แหน่ บ่ว่าสิเป็นง่ามมันหนังสติ๊ก หรือว่าง่ามบักกะทุน แล้วก็รับเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ห่วย โอ้ ไทยส่งอันมาอีกแล้วบ่ ไทยปงอยู่บ่ เป็นเนื้อซี่โครงพี่น้องเอ้ย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกัน กับบรรยากาศเทปูนแล้ว ยัดแล้วก็จะได้ผ่าตัดหลังพี่น้องเบิ่งแล้ว โอ้ เข้ากันฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย สาวันทานหนึ่งแล้ว เจ้า เจ้า เขาเจ้ามีงานพี่น้องเอ้ย หน้าบ้าน
ลงแก้วเลยบ่
ลงแก้วเลยดิเพิ่น เข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> คำเข้า เข้าแก้วไว้ พี่ลึก พี่นาเฮ็ดหน้าสามทุ่งหมดแหละ ผู้ใดขายตำบักหุ่ง มาสั่งนำแม่เฒ่าบ่าวเหินเด้อพี่น้องเด้อ บักเคียๆ ลงงามขนาดนี้ กินบ่ทัน ลูกโดดก็มี ผักแป้วก็แฮงงาม อยู่สวนแม่เฒ่าเบิดพี่น้องเอ้ย ผัก เอาแต่ของอันสวนแม่เฒ่าปลูกไว้ ยัดอย่างเดียวเฮา มาเข้ากล้องนำบ่ เขาก็ได้ขายจะเรียกอะ อาจจะคลิปเลย ระเรียงยาก เจ้าเฮ็ดละบาเจ้า บายาวนะ
เฮ็ดนะ
นั่นใส่ไหม ฮะ
เดี๋ยวเครื่องมันบ่มีเนาะ เอามาใส่
ยามีแต่บา
บากับโซ่คนเดียว
เออ ก็ว่ามีแต่บา
โซ่ก็มีเนาะ
มันเป็นโซ่ยอดมอไซค์บ่ใช่ปะ เขามีโซ่
จักรยานนะ
ยาอีน้ำเย็ดแดงนี่ นั่นน่ะ ผูกอะ แม่นยาข่อยอัดเด้อ
ของแท้บ่
ของแท้เด้ ยาซื้อ โอ้ นั่นของแท้นั่น
ไม่แท้
นั่นแท้นั่นอะไร
เฮ้ย ของแท้
เปิดยาสูบหอมเด้อ ผู้ข่อย ยาสูบแต่งกันนะ สูบบ่แซ่บ จืด โอ้ บรรยากาศเล่นสงกรานต์ปีนี้คือเป็นตาเล่นม่วนอยู่พี่น้องเอ้ย ฮ้อนดีขนาด ปีนี้บ่าวเหินตั้งเวทีไปทางพุ้นละพี่น้อง หันออกทางพุ้นละ ผู้อยากลำก็ลำใส่รถ มีเวทีพร้อมสงกรานต์อยู่ ฮะ
ขาดโปรดิวเซอร์ มันน่าคือบ่ของข้าวอ่อนมาครับ
ฮะ
ครับ ของข้าวอ่อนให้แบบนี้
กับบักพร้าวอ่อน
เออ
เอาไปเลย
นี่นะ ย่างเนื้อข้าวอ่อนครับ
เอาไป สากหลังกับเทพื้นเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย 8 คิวครึ่งเมื่อวานนี่เบิด เทสามคน กับพ่อเฒ่า กับลูกพี่ จำความพี่หรอก มันน่าคือล่ำเลยวะ แต่พระเจ้าไข่เพิ่นเอาคู่ใหม่ แต่ว่าเราไปซื้อแล้วมันพ่อค้าขายเนื้ออยู่หน้าโรงเรียนมันค่ะ เอฟซีบ่าวเหิน ก็เป็นพ่อค้าขายเนื้อ แซ่บ เนื้อเราสะอาด เราเลาะออกให้เบิดพี่น้อง อันซุมกระเตียงกระตังมัน ก็อยากได้มาจุอัน แดงเกี้ย ใหม่จากรถ สดจากทะเล
บอกเขามื้อหลังงัวเราเหี้ยบ่ เราบ่ได้มา
มันขาวๆ ครับ
ผูกไว้งัวเหี้ยเนาะ ไปซ่อมงัวอยู่เนาะ
มีข่าวดีสิบอกเอฟซีพี่น้องเลย ผู้ใดอยากได้เสื้อบ่าวเหินเล่นใส่สงกรานต์ ใส่สบาย ใส่แล้วเมาทุกคน <laughs> สาวานเราสั่งเฮ็ดเสื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้ทักแชทมาเลยพี่น้องเด้อ ราคาเป็นกันเอง ปีกายเฮ็ดแต่เสื้อแบบนี้ แต่ปีนี้เป็นรูปบ่าวเหินข้างหน้า แล้วก็ข้างหลัง เอฟซีบ่าวเหิน ไม่ต้องพูดเยอะ ยัด เอาคลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้อง ฝากไปโรงพยาบาลก่อน จะผ่าตัดหลังเอาฝีออกก่อนพี่น้องเอ้ย เป็นฝีนำหลัง เฮ็ดงานจนได้ฝี มันได้เงินได้ฝี <laughs> บ๊ายบาย